ในป่าใหญ่อันเงียบสงบ มีกระต่ายน้อยชื่อตังเม ที่ขี้อายและไม่กล้าเข้าไปเล่นกับสัตว์ตัวอื่น วันหนึ่ง ตังเมหลงทาง และได้พบกับสัตว์แปลกหน้าหลายตัว การผจญภัยครั้งนี้ทำให้เขาได้เรียนรู้คุณค่าของมิตรภาพและความกล้า ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายน้อยสีขาวนวลชื่อตังเม อาศัยอยู่กับแม่ของเขา ตังเมเป็นกระต่ายที่ขี้อาย ไม่ค่อยกล้าออกไปเล่นกับสัตว์ตัวอื่น วันๆ เขาเอาแต่นั่งฟังเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ กับมองดูเพื่อนๆวิ่งเล่นอยู่ไกลๆ วันหนึ่ง ตังเมเดินออกไปเก็บดอกไม้ให้แม่ แต่เผลอเดินลึกเข้าไปในป่าและหลงทาง เขารู้สึกกลัวและเริ่มร้องไห้ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงหนึ่งดังขึ้น ตังเมเงยหน้าขึ้น เห็นตัวนิ่มชื่อ หนามแก้ว ยิ้มให้ ฉันชื่อหนามแก้ว ฉันอยู่แถวนี้เอง อย่าร้องนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอกลับบ้าน ระหว่างทางกลับบ้าน หนามแก้วพาตังเมไปพบเพื่อนๆของเขา ได้แก่ ลิงน้อยซนชื่อ ชิงช้าง เต่าผู้อ่อนโยนชื่อ พี่หอย และนกฮูกฉลาดชื่อ คุณครูฮูก พวกเขาเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน ตังเมรู้สึกอบอุ่น และเริ่มหัวเราะออกมาครั้งแรกในรอบหลายวัน เมื่อกลับถึงบ้าน ตังเมเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง และตั้งแต่นั้นมา เขาก็กลายเป็นกระต่ายที่กล้าออกไปเล่น เรียนรู้ และมีเพื่อนมากมายในป่าใหญ่ ข้อคิดของนิทาน บางครั้งความกลัวอาจปิดกั้นโอกาสดีๆ ที่รอเราอยู่ การกล้าเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ และเปิดใจให้มิตรภาพ จะทำให้เราเติบโตและมีความสุขมากขึ้น